โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สร้าง ยื้อแย่งปิดเส้น
Гра-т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 а. Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза. Гра-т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 а.
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมผมเปิดออเดอร์นะครับ Bitcoin นะครับผมนะครับตอนนี้ประมาณสามหลอตนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆประมาณสามหลอตนะครับผมเปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนนะครับผมประมาณเที่ยงคืนแล้วห้าทุ่มนะครับเพื่อนๆนะครับโซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับที่ผม เปิดออเดอร์เสร็จนะครับมันก็ลงลงยาวเลยนะครับเพื่อนๆลงยาวนะครับทีนี้ผมมาสังเกตดูแนวรับแนวต้านนะครับว่าก่อนหน้านี้มันอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับตำไส้นะครับแล้วอยู่โซนนี้นะครับแล้วก็ต้องดึงกลับแต่ผมมาสังเกตที่เส้น stochastic ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับตัดขึ้นนะครับคิดว่ามันต้องตัดขึ้นนะครับผมดู time frame week แล้วก็อยู่ล่างสุดแล้วนะครับเพื่อนๆอยู่แบบนี้นะครับอยู่แนวนี้นะครับล่างสุดนะครับผมสันนิษฐานไว้เลยว่าต่อจากนี้ไปนะครับอยู่ล่างสุดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆ อยู่ลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆขึ้นนะครับเนี่ยต่อจากนี้ไปมันจะขึ้นยาวเลยนะครับแบบนี้อ่าที่ผมสังเกตก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมเส้นนี้นะครับแสดงว่าต่อจากนี้ไปผมคิดว่าทั้ง week ทั้งสองสัปดาห์มันจะขึ้นไปเป็นแบบนี้อ่าโอเค นะครับมาดู time frame ย่อยกันนะครับมันก็ขึ้นที่ผมพูดไว้นะครับในคลิปต้องเป็นแท่งสีเขียวนะครับแท่งนี้นะครับผมพูดตั้งแต่มันแดงนะครับตามไส้ต้องเป็นสีเขียวแล้วก็ดึงขึ้นไปกลับไปเล่น สามหมื่นเก้าพัน นะครับผมโอ้โหตอนนี้นะครับพอร์ตบวก ห้าพัน กว่าเหรียญแล้วนะครับ ห้าพัน กว่าเหรียญนะครับ ห้าพัน กว่าเหรียญนะครับเพื่อนๆ ห้าพัน กว่าเหรียญนะครับไปคูณกับเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆหน่วยสิบร้อยพันคูณกับสามสิบเอ็ดบาทตอนนี้บวกเกือบ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน แล้วนะครับผมถ้าคูณสามสิบเอ็ดบาทไทยเนาะก็นะครับมาดู time frame ของ เอช หนึ่ง นะครับโอ้โหขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆเบรกทะลุแนวต้านแล้วนะครับเพื่อนๆบวกทะลุแนวต้านแล้วนะครับโซนนี้อ่าแนวต้านนะครับโซนนี้จะเป็นแนวต้านอีกครั้งหนึ่งโซนนี้นะครับผมเพื่อนๆโซนนี้นะครับสามารถทุบลงไหมครับเพื่อนๆดูนะครับโอเคทุบลงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมทุบลงตามที่ผมว่าไหมครับนะครับแนวต้านของหนึ่งชั่วโมงนะครับผมไหมครับทุบลงนะครับเห็นไหมทุบลงนะครับแต่ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเส้นหนึ่งชั่วโมงที่ผมบอกว่าถ้าเกิดมันตัดขึ้นนะครับต่อจากนี้ไปก็จะยาวๆไปนะครับตัดตรงนี้ก็ตัดตัดขึ้นไปนะครับแสดงว่าตามเฟรมอื่นก็ตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วชัดขึ้นนะครับผมนี่คือการเทรด forex ของผมนะครับผมครับเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเทรดก็แจ้งผมได้นะครับนะครับผมสามารถเปิดบัญชีผ่านผมได้นะครับผมมี ไอ บี Broker นะครับผมก็สามารถที่จะเปิดบัญชีผ่านผมได้นะครับเปิดบัญชีฟรีนะครับผมก็ยังไงก็ยังไงถ้าสนใจก็ทักหาผมได้นะครับตอนนี้บวกอยู่แล้วผมบวกนะครับบวกก็ ห้าพัน กว่าดอลลาร์นะครับทุกๆไม้นะครับผมเปิดอยู่สามหลอตนะครับเพื่อนๆบวกดูนะครับผมสามสิบ สามสิบ หกสิบนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเก้านะครับสองร้อย สองร้อยสิบ สองร้อยยี่ สองร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเก้า ประมาณสามหลอตนะครับเพื่อนๆผมถือข้ามคืนนะครับถือตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมนะครับนะครับทุกไม้นะครับยังไม่ได้เตียวยังไม่ได้ตั้ง stop loss ไว้อะไรนะครับไม่ตั้ง ที พี ไว้นะครับนะครับ